ที่ถามเกี่ยวกับอุปจารสมาธิ กับฌานเอกัคคตาในฌานปฏิภาคนิมิตต่างกันนะ อุปจารสมาธิ ก็ กับเอกัคคตาก็มีต่างกันอยู่แล้ว เอกัคคตาเนี่ยถ้าเป็นเอกัคคตาลมเนี่ย คือใช้ทั่วๆไปเช่นเราจดจ่ออยู่กับการฟังเพลง ดูหนัง นะก็เป็นเอกัคคตารมณ์ได้คืออารมณ์เป็นหนึ่งได้ นะอารมณ์เป็นหนึ่งคืออารมณ์มีอารมณ์เดียวอยู่เป็นหนึ่ง แต่คำว่าเป็นหนึ่งเนี่ยชั่วขณะหนึ่งก็ได้เช่นนาทีหนึ่งก็ได้วินาทีหนึ่งก็ได้ เรียกเอกัคคตารมณ์ ส่วนเอกัคคตาจิตเนี่ย คืออยู่ในอารมณ์นั้นนานระดับฌาน ระดับฌานหนึ่ง ก็ เอกัคคตาจิตนี่ก็คือตั้งแต่ฌานที่หนึ่งขึ้นไปนะ ส่วนปฏิภาคนิมิตเนี่ยเรายึดเป็นอารมณ์ได้เรายึดเป็นอารมณ์เพื่อให้เกิดเอกัคคตาจิตได้ก็คือจิตเป็นหนึ่งในปฏิภาคนิมิตจนเกิดฌานได้